ธรรม
มันก็ยังมี ราคะโทสะโมหะอยู่
ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้ามรรค
ยังไม่เข้าถึงเออ
แต่ว่ามีใจมุ่งมั่นก็เลยไปเข้ามรรคเข้าผลที่มุ่งข้างบน
เออแต่แต่ว่ามันก็เป็นจิตที่สูงกว่า พวกมนุษย์ อยู่
เอาแล้วหลวงพ่อแล้วเทวดาเขาปฏิบัติธรรมยังไงนอกจากฟังธรรมแล้ว
ฮะ
เทวดาเขาปฏิบัติธรรมยังไงอย่างมนุษย์ยังเดินจงกรมยังนั่งสมาธิ
<laughs> แล้วพ่อก็
<laughs> เทวดาก็ฟังธรรมอย่างเดียวเหรอหรือ
ไม่เขาก็ปฏิบัติเหมือนเขาเขาก็รักษาศีลเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
อ๋อจิต
เขาเขาก็
คนที่รักษา
รักษา
มีกายหยาบเหมือนกันนะเนาะ
ศีล นะ
เขาก็มีกาย
กายหยาบไม่มี
เขามีกายทิพย์แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นรูปร่าง
มันเป็นกายทิพย์นั่นแหละ
เขาก็เดินจงกรมอะไรได้อย่างเงี้ยเหรอหลวงพ่อข้างบน
ก็เดินได้
นั่งสมาธิเหมือนมนุษย์อย่างเงี้ยเนาะ
เออแต่ส่วนมากเขาก็ บำเพ็ญทางจิตมากกว่า
ก็รักษาที่จิต
เออ
บำเพ็ญทางจิตหมายถึงว่าเข้าสมาธิอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เข้าสมาธิถือศีล
คือคือเจริญสติ
เออ ก็ถือศีลเพราะว่าเทวดาเขาก็ยังเสพกามอยู่นะ
โอ้
เออ
ยังมีผัวมีเมียอยู่
พวกเทพพวกพระอินทร์เออ
เออเห็นไหมพี่ตะวันบอกพระอินทร์ก็ยังมีเมียหลายคน <laughs>
แล้วสมมุติว่าเทวดาไป
เออ
ขึ้นตายจากมนุษย์ไปแล้วยังไม่ได้เข้ามรรคเงี้ยไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ไปบำเพ็ญข้างบนก็ได้เข้ามรรคเข้าผลที่นู่นก็ได้เป็นโสดาบันก็ได้ข้างบน
ก็ก็ได้อยู่แต่แต่ นิพพานนี่ไม่ได้ต้องต้องมาเป็นมนุษย์ก่อน
อ๋อยกเว้นพระอรหันต์อย่างเดียวต้องกลับมาเป็น
เออ
โสดานี่เขาก็ต้องกลับลงมาเพราะว่ามันมันมีถ้าถ้าเป็นโสดาบันชาติเดียวเหรอหลวงพ่อเขาก็ขึ้นไป มันก็ไม่ได้เพราะเขายังไม่ถึงอนาคาเขาต้องเขาต้องอยู่ที่นั่นจนได้อนาคาแล้วเขาขึ้นสู่สุทธาวาสใช่ไหมหลวงพ่อ
เออ อืมอืม
โดยที่เขาไม่ลงใช่ไหมคะนอกจากห้าชาติเจ็ดชาติ ถึงจะลงมา
เออมัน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 ก็มีกำหนดอยู่นั่นแหละ
ถึงจะลงมาแต่ถ้าชาติเดียวคงคงขึ้น
เออ แม้แม้แต่พรหมก็ยังมีกำหนดต้องลงมาเหมือนกันแต่มันนาน
ค่ะอ่า พรหมนี่จนลืมเหรอเนาะ
นะ
พรหมนี่จนลืมเหรอเนาะ
เออ
มันโดนหลายจนลืม
เพราะว่าไอ้
หลวงพ่อพบพรหมนี่บ่ได้เข้าโสดาบันนี่เนาะเป็นพรหมซื่อๆแม่นบ่
พวกพวกนี้เขาสิได้สร้างตัว
นั่นแล้วมันเป็นฌานซื่อๆแต่ว่าบ่ทันได้เข้าโสดาบัน
เออ พวกฤาษีพวกเจ้าซ่านเทียงสิได้เป็นพรหม
ค่ะ ค่ะ
แต่จนนั้นมีขันขันเดียวเนี่ยอันแม่ค่ำที่แผ่เมตตา หมายถึงพรหม
อ๋อ
มีแต่จิตซื่อๆนอกจากบ่มีมีแต่จิตซื่อ
ค่ะ เออ
ๆคือขันเดียวอืม
ขันเดียวอืม
อืม
สังขารขันธ์คือจิต
นะ
สังขารขันธ์นั่นบ่จิต
เออหมายถึงว่า ที่แผ่ในที่เขาสวดแผ่เมตตายามเช้า มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์นั่นนะ
อ๋อ อ๋อ
เอาเอาเข้ามาสิที